คลิปนี้เราจะมาพูดถึง อีเวนต์ Raid Boss และอีเวนต์ MA ครับ เริ่มจากอีเวนต์ MA ก่อนนะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์ที่ มันวนกลับเข้ามาให้เราเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นอีเวนต์พระรองนะครับ คือ ชื่ออีเวนต์มันเขียนว่ามันกลับมาแล้วนะครับผมคำว่ามันกลับมาแล้วเนี่ยก็แปลว่ามันเป็นอีเวนต์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็วนกลับมาอีกรอบนั่นเองนะ มาดูชื่อเต็มๆนะครับผมชื่อว่ามันกลับมาแล้วภารกิจอีเวนต์ปฏิบัติการเพิ่มพลัง Mobile Armor นะครับผมก็เหมือนเดิมนะเป็นอีเวนต์คั่นเวลานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มจากรางวัลรวมกันก่อนนะครับผม รางวัลรวมนะครับผมก็น่าจะหน้าตาเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นอีเวนท์ที่เราเคยเล่นมาก่อนนะ40,000นะครับผมก็น่าจะได้ตั๋ว4ดาวนะครับเดี๋ยวดูก่อน โอเค40,000มันไม่ใช่ตั๋ว4ดาวนะครับแต่ว่ามันเป็นแปลนทองนะ แปลนทองแล้วก็ตั๋ว4ดาวอยู่ไหนอันนี้ไม่รู้นะครับ คิดว่าไม่มีแล้วล่ะ ส่วนข้างล่างสุดนะครับผมนี่ ข้างล่างสุดก็จะเป็นถัง EN นะครับผมแล้วก็ใบรี skill ดาวม่วงนะครับแบบ1ดาวนั่นเองนะตามนี้แหละนะครับผมก็จะอยู่ที่3.5 ล้านนะครับเกือบ3.6 ล้าน โอเคต่อมานะครับผมที่แลกของนะครับผมใช้แต้มแลกของนะเรามาดูกันนะว่าข้างในเนี้ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับแต้มแลกของนะครับผมก็เริ่มจากมีเพชรมาให้เลยนะครับ ก็จะมีแค่3เม็ดนะครับผมเนี่ยเพชร3เม็ดเองนะ แล้วก็ดาวม่วงนะครับผมดาวม่วงของ MA นะครับซึ่งก็มีตัวที่น่าสนใจนะครับ บอกเลยว่าหลักๆจะมีอยู่3ตัวนะ1ไซโคโลกันดั้มนะครับอันนี้น่าสนใจแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นMA ตัวเดียวนะครับผมที่ โหดสุดแล้วนะ MA ตัวเดียวโหดสุดในสายอีเวนต์นะครับผมไอตัวนี้โหดสุดละแต่เสียดายนะลาวิเซียไม่มีนะครับผมต่อมาก็จะเป็นบิ๊กแรงนะครับผมบิ๊กแรงก็จะเป็น MA สามัญประจำบ้านนะครับผมแล้วก็ เอลเมดนะครับเนี่ย ดาวม่วง3ตัวนี้นะครับผมถ้าหากว่าเป็นไปได้นะผมแนะนำให้เก็บนะครับ แนะนำให้เก็บนะส่วน พาทูเลียนะครับแล้วก็เดสทอยกันดั้มนะครับผมอันนี้มันขึ้นอยู่กับความสมัครใจของแต่ละท่านละว่าอยากเก็บหรือเปล่านะครับ โอเคถัดมานะครับผมก็จะมีดาวม่วงของ MA B นะครับเรียกว่า MA B แล้วกัน เพราะว่ามันแค่ 2 ดาวนะครับผมแล้วก็ 3 ดาวนะ ก็จะเป็น S Sam นะครับ S Sam 2 ดาวนะครับผมแล้วก็แอปสลัด2นะครับก็จะเป็น MA แบบ 3 ดาวนั่นเองนะ ก็ดูดิมันมีแปนมาให้เราแลกด้วยอ่ะMA B นะครับผมต่อมาก็จะเป็น แปนทองนะครับแปนทองก็จะให้มาแค่1ชิ้นนะแล้วก็ถัง EN อเนกประสงค์นะครับผม มีตัว3ดาวด้วยนะครับมีใบ re-skill ของนักบินด้วยนะครับผมนี่ มีนักบินเสริมของ MA ด้วยนะครับ เซล่าแมสนะครับผมเซล่าแมสหรือเซล่ามาร์สเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีนักบิน MA ตัวเก่านะครับผม โซตันนะ โดเซนซาบี้นะครับผมอารีอาซาซีนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นไอเทมอัพเวอร์ชันของ MA นะครับผม ถ้าหากว่ามันหายากนักนะบอกเลยว่า เอาแต้มเนี่ยมาเก็บไอ้ตรงนี้ดีกว่านะครับเนี่ยง่ายๆเลยนะ 6,000 แต้มอะไรก็เก็บกันไปนะครับผมเพราะว่ามันอัพยากไงต่อมาก็จะเป็นใบอัพเลเวลของ Mobile Suit นะครับซึ่งMA ก็ใช้ได้นะอันนี้นะครับผม MA ก็ใช้ได้ไม่ได้แยกนะครับ แล้วก็มีฮาโลนะครับผม ฮาโลเอาไว้อัพดาวของนักบินนะครับผม หมดแล้วนะโอเค ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการผ่านด่านนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย ไออีเวนต์นี้นะครับผมมันเป็นอีเวนต์เก่านะที่กลับเข้ามาวนนะครับรู้สึกว่ามันจะวนมาประมาณ 3-4 รอบแล้วล่ะ ใช้ Mobile Suit ตัวไหนก็สามารถชนะนะครับบอกไว้ตรงนี้เลยนะใช้ตัวไหนก็สามารถชนะได้นะเพราะว่ามันเป็น MA เก่านะครับผมเป็นอีเวนต์เก่าที่เก่ามากๆนะครับ เล่นยังไงก็ชนะพูดง่ายๆนะครับผม ถัดมานะครับผมเราก็จะมาพูดถึงอีเวนต์ Raid Boss นะครับชื่อว่าอีเวนต์ raid การจู่โจมของวาแกนเกียร์ซิสนะครับผมก็เป็น MA ตัวใหม่นะครับที่ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยได้ออกมานะแต่ว่าพอเราเข้าไปดู skill แล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่มีการโจมตีโดน 100% นั่นเองนะ ก็จะมีปัญหากับไอ้พวก เคาน์เตอร์หลบหลีกนะครับแล้วก็มีปัญหากับพวกกำแพงเหล็กนั่นเองนะครับผมอันนี้แล้วแต่พิจารณากันนะว่าจะเอามันออกมาหรือเปล่านะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับผม pick up ตรงนี้นะ หัวข้อ pick up ตรงนี้นะฝั่งซ้ายมือเลยก็จะเป็น mobile suit ที่ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยแนะนำมานะครับผมบอกได้เลยว่ามันสามารถใช้ได้ทุกตัวนะครับดีนะมันสามารถใช้ได้ทุกตัวจริงๆนะครับผมก็ลองหยิบมันมาผสมกับหุ่นที่เรามีนะครับถ้าหากว่าผู้เล่นต้องการณเวลานี้นะครับผมในตู้กาชามันมีให้กดนะครับก็ไปหากดเอานะมาต่อมานะครับผมเราก็จะมาดูของรางวัลนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อันนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นของรางวัล raid นะครับซึ่งเขา ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีรางวัล raid มีรางวัล host นะครับผม host คืออะไรก็คือ ที่เราสร้างห้องนะครับผมแล้วก็ เล่นนั่นแหละ แต่เราสามารถตีคนเดียวก็ได้นะถ้าหากว่าเล่นไหวนะครับต่อมานะครับผมหัวข้อรางวัลการสนับสนุนนะครับผมก็จะเป็นคนที่เข้ามาเล่นกับเรา ที่เราสร้างห้องที่เราเป็น host นะครับแล้วเรากดเชิญชวนให้คนเข้ามานะครับผมซึ่งปุ่มเนี่ยมันจะมี2แบบนะก็คือเชิญทั้งเซิร์ฟกับเชิญแค่เพื่อนตัวเองที่เรา add ส่งสายฟ้ากันนั่นเองนะครับผมก็ของรางวัลนะมันจะไม่แตกต่างกันนะครับมันจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผม โอเค ตรงนี้นะครับของรางวัลที่น่าสนใจนะครับผมเหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นตั๋วรางวัลการจู่โจมของวีแกนเกียร์ซิสนะครับผม part พิเศษนะครับผม part เสริมพิเศษนะตรงนี้เขามีมาให้3ชิ้นนะครับผมก็จะมีประเภท โจมตีวัตถุนะครับ ป้องกันวัตถุแล้วก็โจมตี beam นะครับผมให้มา3ชิ้นเลยนะก็เป็นไอเทมที่ ผู้เล่นเนี่ย คือมันสำคัญในการอัพหุ่นอยู่แล้วนะครับผมอันนี้มันจะแตกต่างจากไอเทม part เสริมธรรมดานะครับก็คือเมื่อโบนัสมันออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะล็อกให้เลยนะ ทำยังไงมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วนะแต่ ค่าโบนัสกับค่าพลังที่ได้เนี่ยมันจะ แตกต่างกับ ไอเทม part เสริมปกติที่เราหาได้กันทั่วไปนิดนึงนะครับผมก็แล้วแต่ผู้เล่นคิดเลยนะว่าอยากไป ใช้ part เสริมอันไหนนะครับผม แต่จริงๆอันนี้ก็ง่ายสุดแล้วนะครับอันนี้นะง่ายง่ายจริงๆโอเค ก็ตรงนี้นะครับผมถ้าเราเลื่อนมานะมันก็จะมีการระบุนะครับมี rare แล้วก็ super rare นะครับซึ่งไอ้ very hard นะครับในโหมดของ very hard เนี่ย rare แล้วก็ super rare นะครับผมทั้ง3โหมดเลยนะไอเทมมันจะไม่แตกต่างกันนะโบนัสในการได้นะครับผมก็หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะ มันก็ไม่ได้แตกต่างนะครับผมแต่คิดว่ามันน่าจะมีการ ทำเปอร์เซ็นต์หลังบ้านไว้นะครับว่า super rare เนี่ยมันน่าจะมีโอกาสในการ drop ได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมอันนี้มโนเฉยๆนะมันอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้นะครับผมถัดมานะครับ ก็เป็น รางวัล point นะครับผมก็ เหมือนปกติแหละรางวัลแต้มนะครับผม เรามาดูกันนะว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับซึ่งอันเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมว่ามันมีอะไรกันบ้างเนาะ 40,000นะครับผมมันก็จะมีตั๋ว4ดาวนะ ตามปกติเลยนะครับผมแล้วก็พอเลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับมันก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรว้าวอีกแล้วนะก็จะมีถัง EN อเนกประสงค์คูณ25นะครับแล้วก็ใบรี skill ดาวม่วงให้นะครับผมแค่นั้นแหละ อ่ะต่อมานะครับผม ร้านแลกของนะ ในส่วนของหน้าร้านแลกของนะครับตรงนี้จะมีตั๋วรางวัลการจู่โจมของวีแกนเกียร์ซิดด้วยนะครับผมมีมาให้1ใบนะ ส่วนที่เหลือนะครับถ้าอยากได้ก็คือไปตี raid boss เอานะครับไปไขว่คว้าเอาว่ามันจะ drop ตอนไหนนะครับผมต่อมาก็จะมีเพชรนะครับผมเพชรก็จะให้รวมกันแล้วเนี่ยก็คือจะให้มา10เม็ดนะครับอ่ะเป็นทองนะครับผมถัง EN อเนกประสงค์ใบรี skill ของนักบินนะครับ ตั๋ว3ดาวนะแล้วก็ใบปลดช่องนักบินเสริม1ดาว2ดาว ใบรี skill ดาวม่วงนะครับแล้วก็ถัง EN จำเพาะหุ่นนะครับผม ถัง EN จำเพาะหุ่นนี่เยอะมากๆนะครับหลากหลายเลยนะ โอเคต่อมา มีนักบิน MA ตัวใหม่ด้วยนะครับผมชื่อว่าเซล่านะถ้าหากว่าอ่านผิดเราขออภัยด้วยนะ เซล่ากินนะครับ คิดว่าผมอ่านถูกแล้วล่ะน่าจะใช่นะครับโอเคเรามาดูที่ skill กันด้วยนะครับผม skill ชื่อว่ามอบปัดป้องกันโจมตีนะครับ คำอธิบายนะครับผมก็จะ2เงื่อนไขเช่นเดียวกันนะเงื่อนไขแรกนะครับก็คือหากขับ mobile suit ซีรีส์เดียวกันนะครับซีล่าตัวนี้นะครับผมเขามาจากนักบิน มาจากซีรีส์กันดั้มเอทนะครับ ก็ให้ขับMA ของกันดั้มเอทนั่นเองนะ ก็ น่าจะมีตัวเดียวนี่แหละคือวีแกนเยียซิสเนี่ยแหละ น่าจะใช่นะครับผมแล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับผมก็คือ เมื่อถัง EM นะครับถึง 50% นะครับอันนี้คือเงื่อนไขที่2นะ จะมีโอกาส 100% เลยนะครับผมที่จะมอบ ปัดป้องนะครับ มอบความป้องการโจมตี ให้พวกทั้งหมดคำว่าความป้องเนี่ยจริงๆ ผมว่าเขาแปลผิดนะ เพราะว่ารูปไอคอนเนี่ยยังไงมันก็เป็นปัดป้องอ่ะยังไงมันก็เป็น parry นะครับผมมันน่าจะเป็นคำว่ามอบ ปัดป้องการโจมตีให้พวกทั้งหมดก็คือมอบ parry ให้กับพวกทั้งหมดเลยนะครับแค่นั้นแหละเป็นระยะเวลา12วินั่นเองนะครับผมโอเค เอาละต่อมาก็จะเป็นนักบินธรรมดาปกติทั่วไปนะครับผมในซีรีส์กันดั้มเอทนั่นเองนะ อันนี้ก็ไม่ขอพูดถึงนะครับต่อมาก็จะเป็นเหรียญตาของนักบินเสริมนะครับซึ่งสามารถใส่กับ นักบินเสริมของ MA ก็ได้นะครับหรือ Mobile Suit ก็ได้นั่นเองนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็คือ Halo นะครับไว้ up level ของนักบินนั่นเองนะ ต่อมานะครับผมเราจะมาพูดถึงอันดับนะครับ ในอีเวนต์ Raid Boss นะครับผมมันก็จะมีเรื่องของอันดับนะอันดับรางวัลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองนะไปเราไปดูกันนะครับผม รางวัลอันดับนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ต้องการนะครับ ถ้าหากว่าเป็นอันดับสูงๆนะครับผมจะเห็นว่ามันมีตั๋วรางวัลอยู่ด้วยนะครับตั๋วรางวัลการจู่โจมของวีแกนนะถ้าผู้เล่นเนี่ยได้อันดับสูงๆนะครับผมก็มันจะได้เยอะตามด้วยนะสูงสุดนะครับก็คืออันดับ1ถึงอันดับ10นะครับจะได้อยู่ที่8ใบนั่นเองนะ ถ้าได้8ใบมานี่แจ่มเลยนะครับผมแถมนะ มันมี กล่องจัดอันดับด้วยนะครับ ถ้ากล่องทองเนี่ยไอเทมที่มันได้มันก็ค่อนข้างดีนะครับดีแล้วก็สวยด้วยแหละ โอเคเรามาดูรายละเอียดกล่องกันต่อนะครับตอนนี้อันดับผมอยู่ที่ 2,000 ถึง 3,000 นะช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับติดงานนั่นเองนะ ไอเทมที่อยู่ในกล่องนะครับผมก็เรารู้แล้วว่ามันมีแต่กล่องทองเท่านั้นนะครับผมที่มันมีเพชรอยู่ข้างในนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่าผู้เล่นนะครับควรจะไต่อันดับขึ้นไปสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อที่เราจะได้กล่อง A มาเยอะๆนะครับผม มาเยอะๆเลยนะครับจะได้ไปสุ่มเพชรกันนะเพราะว่าความคุ้มค่าที่สุดเนี่ยมันก็อยู่ที่เพชรนี่แหละนะครับผมหรือไม่ก็ไอตั๋วรางวัลของ การจู่โจมของวีแกนเกียร์ซิสเนี่ยอันนี้ก็คุ้มนะครับ ถัดมานะครับผมเราก็จะมาดูตั๋วนะ ตั๋วรางวัลนะครับผมการจู่โจมของวีแกนซิสนะว่าข้างในเนี้ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม เริ่มจากดาวม่วงนะครับก็อย่างที่เห็นนะ คือถ้าจะแลกดาวม่วงนะครับผมจะต้องใช้ทั้งหมด2ใบนะครับแปลว่าผู้เล่นเนี่ย จะต้องไปหาใบของมันเนี่ยในอีเวนต์หรือไม่ก็ หลังจากจบอีเวนต์ไปแล้วนะครับก็เอาใบที่เราได้จากการติดอันดับสูงๆนี่แหละมาแลกของนะครับซึ่งในนี้เนี่ย บอกเลยว่า โคตรน่าสนใจนะ น่าสนใจมากๆนะโดยเฉพาะ ดาวม่วงที่ผู้เล่นเนี่ยเอามาใช้ ก็เนี่ยครับผม มันมีของนาราทีฟของนกทองด้วยอะไรพวกนี้นะครับpower red ด้วยอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับถ้าหากว่ามีเวลานะแนะนำเลยครับขยันตี จะได้นะครับผมใบปลดช่องนักบินเสริมนะครับผมตรงนี้ก็จะมีใบปลดช่องของ MA ตัวใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็มี ใบปลดช่องของ MA ที่ ขออภัยครับใบปลดช่องของ mobile suit นะครับที่ มันก็เราน่าสะสมไว้นะครับผมถ้าหากว่าผู้เล่นท่านไหนกำลังเล็งใบปลดช่องนักบินเสริมอยู่นะครับผม ถ้าหากว่าโดนใจนะเนี่ย ในหน้านี้ก็มีให้นะครับผมใช้1ใบในการแลกนั่นเองนะครับผมส่วนอื่นๆนะ อื่นๆก็จะมีแต่เศษชิ้นส่วนดาวม่วงเท่านั้นนะครับผมอันนี้เศษชิ้นส่วนดาวม่วงนะครับผมก็สามารถที่จะสะสมได้นะครับเมื่อครบ6ชิ้นนะครับสามารถแลกได้1ดาวม่วงเลยนะครับผมอันนี้ก็น่าสะสมเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับผมเราก็จะมาพูดถึงโบนัสนะครับผมถ้าหากว่าเราใช้โบนัสนะครับก็คือเอานักบินที่เขาระบุในหน้านี้นะมาเล่นอีเวนต์นะครับผมมันก็จะ มีเปอร์เซ็นต์ในการได้แต้มอีเวนต์สูงเข้าไปอีกนะ นักบินเนี่ย นักบินทั่วไปนะครับแล้วก็รวมถึงนักบิน MA ด้วยนะคนสุดท้ายนะครับผมจะได้อีเวนต์เพิ่มขึ้น 5% นะครับ มันก็มีแต่ซีรีส์ของ Gundam Age นะอันนี้นะครับผมแล้วก็ นักบินเสริมนะครับหรือว่าตัวละครประกอบนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็ดูกันเอานะ ถ้าหากว่าใส่แล้วเราเอามาเล่นด้วยเนี่ยมันจะบวกแต้มให้นะครับผมบวกแต้มอีเวนต์ให้ 30% เลยนะครับสูงมากๆนะอันนี้ สำหรับผู้ที่ไล่ตามแต้มอยู่นะครับไม่ควรพลาดจริงๆนะ โอเคครับผมคลิปนี้เราก็จะมาพูดแค่หัวข้อมันนะครับ คลิปหน้า จะเป็นการลุยอีเวนต์ Raid Boss กันแล้วนะถ้าหากผู้เล่นท่านไหนสนใจนะครับผมติดตามกันได้เลยนะครับในคลิปหน้าครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ